ค่ะ
สวัสดีครับคุณแหม่ม
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแหม่มวันนี้มีเรื่องราวเห็นบอกว่าอยากให้คุณแหม่มช่วยเหลือเพราะว่าไปเล่าเรื่องผีมาในรายการรายการหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าผีมาตามเราแบบนี้เหรอคะเข้าใจถูกไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็คือไปเล่าจากรายการใช่ไหมคะ รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ เหมือนเราไปเห็นอะไรในนั้น แล้วก็เขาตามมาเงี้ยค่ะ
ไปเห็นอะไร
อืม
เขาบอก
มาล่ะแหม่มเอ้ย
เป็นผู้ชายอะค่ะ
และ
เอางี้โทษทีคุณแหม่มไปเล่าในรายการวันไหนคะ
อืประมาณกี่เดือนนะ ประมาณก่อนลูกเสียค่ะ
เรื่องราวที่ไปเล่ามันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็คือไปเล่าเหตุการณ์ที่เราเจอที่เชียงใหม่อะค่ะ เหมือนว่าเราอะมีสัมผัสว่าเห็นนู่นเห็นนี่ได้ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จากเชียงใหม่ก็คือว่ามันมีวิญญาณเด็กอะค่ะ ตกไปในบ่อน้ำแล้วเขาก็มาเข้าฝัน
ค่ะ
อืม
เข้าฝันว่า
ก็คืออันนี้คือเหตุการณ์ที่เคยไปเล่าถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะที่ไปเล่าเหตุการณ์นั้นคือจบไปแล้วค่ะ
อืม
ก็คือมาฟังวันนั้นก็เห็นผู้ชายอะค่ะที่นั่งที่สตูอะค่ะเขาก็ทักมาว่ามึงเห็นกูใช่ไหม
วาย
เราก็ตกใจนึกว่าแบบล้อเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยทักเข้าไปข้อความเขาบอกไม่นะพี่นั่งคนเดียวใช่ค่ะ
คุณแหม่มเห็นผ่านทางไลฟ์เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าจะดูสดอะค่ะ
ในจอในคนเดียวแต่ว่าเราเนี่ยเห็นเป็นวิญญาณอยู่ข้างๆใช่ไหม
คนเดียว เห็นเป็นคนเลยเนี่ยค่ะ
คนเลยเหรอ
เห็นเป็นคนเลย
เราก็ไม่รู้มันคืออะไรอะค่ะ
คนที่เห็นในลักษณะใส่ชุดสีดำด้วย
ใช่ค่ะใส่สีดำแต่ว่าผมเขาจะยาวๆแต่ด้านหน้าคือจะผมเขาจะหัวล้านๆหน่อยอะค่ะ
แล้วลักษณะที่เห็นปุ๊บแล้วเป็นยังไงต่อสิ่งที่คุณเห็นปุ๊บเขาพยายามจะสื่อสารอะไรกับคุณ
คือเขาถามมาแค่เนี้ยค่ะว่ามึงเห็นกูใช่ไหมมึง
อืม
อืม
ต้องช่วยกู
มึงต้องช่วยกู
อ่
ใช่แล้ว
อืม
า
หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าคือเขาเป็นใครแล้วเราต้องช่วยยังไงแล้วก็เลยถามเข้าไปในรายการหลังไมค์อะค่ะ
ช่วยอะไร
ครับ
ว่า
ว่ามันมีอะไรไหมตรงนั้นนะช่วยไหว้ให้หน่อยอะไรเงี้ย
แล้วเขาว่าไงคะ
เดี๋ยวจะทำให้อย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่รู้ว่าทำหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่า
ขอให้คุณแหม่มค่อยๆเริ่มเล่าว่าสิ่งที่คุณแหม่มเจออะไรบ้างวันแรกคุณไปเล่ารายการผี
อืม
คุณไปเล่าว่ามีเด็กคนหนึ่งตกน้ำตายแล้ววิญญาณเขามาคุณไปเจอวิญญาณเด็กคนนั้น
ค่ะแล้วเราก็ช่วยเหลือไปอะค่ะว่าเขามาเข้าฝันแล้วก็มีตำรวจมาทำคดีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอันนั้นคือจบไปแล้วเคสหนึ่งที่เราไปเล่า
อืม อืม เหตุการณ์นี้นานแค่ไหนคะไอ้ที่เด็กเด็กตกน้ำเนี่ย
ก็หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วหลังจากนั้นชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยหลังจากไปเล่าเรื่องเด็กคนนั้นทั้งที่มันน่าจะเป็นการทำบุญที่ดี
ใช่ เปลี่ยนมากเลยค่ะ
มันเปลี่ยนไปยังไง
คือจากพอหลังจากวันนั้นชีวิตมันก็เหมือนแบบว่าเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยอะค่ะขายของก็ขายไม่
ที่หนูบอก
อืม
ดีแล้วหลังจากนั้นเห็นผู้ชายคนนั้นเราก็คือแบบทุกอย่างก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะค่ะเราก็ใช้ชีวิตปกติ
เราก็ไม่ แต่ ไอ้วันที่เห็นผู้ชายคนนั้นมันนานแค่ไหนละ
ก่อนที่ลูกเสียไม่นานนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แสดง ลูกคุณเสียด้วย
ค่ะ
จากที่
ลูก2 ขวบกว่าๆเองค่ะ
ลูก2 ขวบเสียด้วย
ค่ะจากการทำงานขายของเราก็ขายไม่ดีแล้วเราก็ฝันเห็นผู้ชายคนนี้ตลอดก็เคยเล่าให้แฟนฟัง
อืม
แฟนว่าเอ้ยคิดมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก่อนที่ลูกจะเสียประมาณ2-3 วันนะคะแล้วเราก็ฝันว่าผู้ชายคนเนี้ยขับรถมาทับลูกเรา
อุ้ย
อืม
ต่อมาประมาณ3 วันลูกเราก็เสียด้วยอุบัติเหตุรถเหมือนกัน
อืม
อืม
อืมคุณแหม่มขออนุญาตนะคะ
ลูกเสียได้ประมาณ 4-5 เดือนค่ะ
ลูกคุณแหม่มเสียไปเมื่อไหร่คะขออนุญาต
เมื่อเดือนกรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเสียไปเนี่ยแหละเดือน 7นั่นแหละแล้วสิ่งที่แหม่มเจอเวลาที่ผู้ชายคนนั้นเข้ามาเข้าฝันเข้ามาเข้าฝันเข้ามาบอกอะไรแหม่มบ้าง
เดือน 7 ค่ะ
เขาไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะคือแบบเหมือนเขามาให้เราเห็นนะคะนั่นชีวิตเราก็เปลี่ยนทุกอย่างอะค่ะแฟนนี่ก็ทะเลาะกันทุกวันเลยแบบว่ามันไม่มีอะไรไม่มีความสุขเลยอะค่ะ
โอเค
อ่ะอุ๋มอิ๋มเชิญค่ะหน้าที่คุณแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ <laughs> แล้วตั้งแต่ที่ลูกชายเสียค่ะเห็น วิญญาณลูกชายตัวเองไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
แล้วเห็นวิญญาณผู้ชายคนนั้นยังอยู่กับเราไหมคะ
ณตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
หลังจากลูกเสียก็ไม่เห็นค่ะ
แล้วก็คือหลังจากที่น้องเสียเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงวิญญาณดวงนี้อีกเลยถูกไหมคะ
เราแค้นมากกว่าค่ะ
แม่
คุณแหม่มเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่เป็นสาเหตุทำให้คุณลูกคุณแหม่มเสียชีวิต
อาจจะมีส่วนหรือว่าเราคิดไปเองเราไม่รู้ตรงนี้จริงๆอะ
อืม
อืมอันนี้รูปที่ส่งมาใน inbox นี่คือเป็นสถานที่ของคุณแหม่มใช่ไหมครับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นโรงงานกระสอบอะค่ะเราก็อยู่ที่โรงงาน
อืม
ครับอันนี้เราจะช่วย
คือเราอยากว่ามันเป็นยังไงเราต้องแก้ไขยังไงเพราะตอนนี้คิดถึงลูกมาก
ต้อง ครับ อืม
คุณแหม่มเอางี้ไหมคุณแหม่มได้ไปทำอะไรหลังจากที่ลูกชายเสียแล้วบ้างไหมคะที่แบบเป็นการอโหสิกรรมหรือเป็นการเหมือนตัดกรรมกันอะหรือว่าคุณแหม่มยังแค้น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 อยู่อย่างเงี้ยหรอ
อืม
เมื่อก่อนนะแค้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แค้นแล้วเพราะว่าสวดมนต์ทุกวัน
วางได้ไหมวางได้แล้วเนาะ
ค่ะคือสวดมนต์ทุกวันนะคะแผ่เมตตาทุกอย่าง
โอเคค่ะ คืออิ่มขอร้องเลยนะว่าอย่าไปแค้นเขา อิ่มเชื่อว่ามันคงมีวาสนาหรือมันมีเหตุการณ์ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยทำให้คุณแหม่มเนี่ยต้องเจอกับผู้ชายคนนี้เพราะว่าอิ่มยังรู้สึกว่าอิ่มยังได้ยินเสียงเข้มๆของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบกูยังอยู่กับมึงอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
อุ้ย
แล้วอิ่ม
รู้ไหมคะหนูอ่ะคือฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่
อืม
ลูกเสียค่ะวันแรกแล้วเราก็ช็อกไปเลยแบบ พูดจากันไม่รู้เรื่องนะคะแฟนก็ต้องพาไปหาจิตแพทย์อะไรเงี้ยค่ะคือแฟนมาห้ามแม่เราฆ่าตัวตายหลายครั้งมากเลย
อืม อืม
ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจคือ อย่างแรกเนาะอย่าเพิ่งโทษใคร เราก็ไม่ผิด ลูกก็ไม่ผิดผีก็ไม่ผิดแต่มันน่าจะเป็นเวลาของมันเนาะ ทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรที่มันเกิดได้โดยบังเอิญหรอกมันถูกกำหนดมาหมดแล้วแหละอยากให้อโหสิกรรมให้ตัวเองให้ลูกให้วิญญาณดวงนั้นให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดเพราะถ้าไม่ทำ สิ่งที่จะเกิดกับแหม่มเนี่ยมันจะทำให้แหม่มเนี่ยเป็นบ้า
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นเสียงของผู้ชายที่มาหลอกหลอนแหม่มอย่างเงี้ยตลอดเวลาแหม่มเข้าใจที่อิมพูดไหม
เข้าใจค่ะ
แหม่มรู้ใช่ไหมว่าพี่พูดถึงหมายถึงอะไร
ค่ะ
นั่นแหละ ภาพเหล่านั้นจะวนกลับมา เสียงเหล่านั้นจะวนกลับมา เพราะแหม่มไม่ยอมตัด สัญญาณที่ดวงวิญญาณเนี้ยเชื่อมกับแหม่มอยู่ แต่ถ้าแหม่มตัดมันได้ แหม่มอโหสิกรรมได้ ทุกอย่างจบ ชีวิตแหม่มจะกลับคืนมา สิ่งดีๆจะกลับคืนมา เชื่อพี่จริง
ขอถามนิดนึงนะคะแล้วคืออยากรู้ว่าเขาจะมาเกิดกับเราได้อีกไหมคะ
หมายถึงลูกใช่ไหมครับ
เด็กคนนี้จะไม่ได้มาเกิดกับเราแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขา มาแค่เพื่อช่วยให้เราอ่ะดีขึ้นแค่นั้น แล้วจากไป แต่แหม่มจะมีลูกคนใหม่ไหม พิมเชื่อว่าแหม่มจะมีลูกคนใหม่ได้ น้องไปสบายแล้ว น้องไม่ได้ทรมาน ไม่ได้รู้สึกว่า เขาติดกับอะไรเลยอ่ะ อิมยังรู้สึกเห็นรอยยิ้มน่ารักของเขาที่เขาพยายามจะให้อิมสื่อกับแหม่มว่าไม่ต้องห่วงเขาแล้วอ่ะ เขาได้รับทุกอย่างที่แหม่มทำให้ แต่เขาไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้แบบนี้ ไม่อยากเห็นแม่เอาเสื้อผ้าหนูมากอดอย่างนี้ ไม่อยากให้แม่เอาของของหนูมาแล้วแม่ก็จะตายตามหนูอย่างเงี้ย คือหนูรับไม่ได้อ่ะ คือเขาพูดไม่ได้อ่ะ แหม่มเข้าใจไหม สิ่งที่เขาส่งให้พี่ได้คือภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกก่อนระหว่างวิญญาณของลูกกับวิญญาณของผู้ชายคนนี้ วิญญาณของผู้ชายคนนี้อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรของแหม่มจะพบชาติไหนช่างมัน แต่ว่าต้องอโหสิกรรมให้เร็วที่สุด แต่ในวิญญาณของลูกเนี่ย เขาต้องการให้แหม่มอะ เดินต่อไปอะ แหม่มทำให้เขาได้ไหม
ทุกวันนี้ก็พยายามทำอยู่ค่ะ แต่มันไม่มีวินาทีไหนเลยที่เราจะลืมมัน
เนาะ ครับ
เราไม่ต้องลืม แต่เราต้องไปต่อ
อืม
แล้วถ้าแหม่มยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย
ใช่ไหม
น้องก็ไม่ไปไหนนะ น้องเขาก็จะต้องอยู่แบบเนี้ย ซึ่งอิ่มว่ามันดูโหดร้ายกับลูกไปอ่ะ
คุณอุ๋มขออนุญาตนะคะขออนุญาตถาม
อือหือ
ในทางกลับกันเนี่ย การที่ให้คุณแหม่มทำใจนะว่ามันยากเหมือนกัน แล้วก็ต้องใช้เวลากันแบบ
เอาต้องใช้เวลา
เข้าใจอะการพลัดพรากจากคนที่รักเป็นอะไรที่แนนก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะรับมือกับมันยังไง แต่วิญญาณเนี่ยที่บอกว่ายังอยู่เนี่ย บอกเขาได้ไหมว่า ไม่ต้องอยู่แล้ว ไปได้แล้ว
วิญญาณผู้ชายใช่ไหม
ไม่ได้
เออ
วิญญาณผู้ชายเนี่ยไล่ได้ แต่ว่าวิญญาณของลูกเนี่ยไล่ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่ลูกเห็นในแม่ทำเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนกำลังจะทำให้แม่เนี่ยตาย
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าแม่แค่คิดถึงเขาร้องไห้หาเขาไม่เป็นไร เขาก็แค่จะมาดูว่าแม่เขายังปลอดภัยอยู่แล้วเขาก็จะจากไป
ไม่เราหมายถึงวิญญาณผู้ชายนี่แหละ
ถ้าวิญญาณผู้ชายเนี้ยเขาพร้อมที่จะไป ถ้าแหม่มเนี่ยตัดกรรมตรงนี้ได้ แต่ถ้าแหม่มยังไม่อโหสิกรรมอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะผูกพันกับแหม่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งในความผูกพันเนี้ย อิ่มก็ไม่รู้ว่าเขาไปผูกพันกันได้ยังไง แต่อิ่มรู้ว่าการที่ผู้ชายคนนี้มาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแล้วมัน
อืม
อืม
ต้องการมาที่จะมาเพื่อทำให้ชีวิตของแหม่มเนี่ยมันแย่ลง แล้วมันก็ทำสำเร็จอ่ะ
อืม
แล้วเขามาจากไหนอะคะ
อิ่มว่า อย่างที่อิ่มบอกว่าอิ่มเป็นคนเห็นผีเหมือนกัน
อืม
อิ่มเชื่อว่าแหม่มก็คงเป็นคนเห็นผี
อ๋อ
ที่ดันไปเจอแล้วไอ้วิญญาณดวงเนี้ยมันดันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของแหม่มเองมันก็เลยผูกกันจนเกี่ยวกันเอาออกไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเป็นแค่ผีธรรมดาอิ่มบอกแหม่มไปวัดไล่จบแล้ว
อืม
อืม
แต่เนี่ยถ้ามันยังส่งเสียงมาให้อิ่มฟังได้ขนาดเนี้ยแปลว่ามันคือคนของเขา
อ
แหม่
ื
อืม
มก็ต้องตัดกรรมกับเขาให้เร็วที่สุดเพราะสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย
ม
มันมีมูลค่ามากเกินกว่าชีวิตของเราแล้วอะ
ครับ
อืม
สิ่งที่แหม่มต้องทำวันนี้คือแหม่มต้องพยายามอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อืม
พยายามสวดมนต์พยายามทำทุกอย่างให้เขาเพราะเราคือสายเลือดเรายังส่งไปให้เขาได้
อืม
เราเป็นคนเดียวที่จะส่งให้เขาได้ด้วยเพราะเขาคือสายเลือดของเรา
แล้วก็ส่วนเรื่องวิญญาณที่เราไปแช่งเขาไปโกรธเขาไปแค้นเขาเนี่ยต้องตัดกรรม
ค่ะ
ใช่
มีวิธีไหนเนี่ย
อโหสิกรรมให้เร็วที่สุดไปถวายสังฆทานไปถวายพระไตร
อืม
ไปบอกท่านเลยว่าหลวงพ่อเนี่ยมีผู้ชายเนี่ยลักษณะแบบนี้ให้ท่านอุทิศส่วนกุศลไปให้เลย
ครับ อืม
ทำบางสกุลเป็นบางสกุลตายส่งวิญญาณมันไปเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาเกี่ยวกันอีก
อืม อืม
อืม
แหม่มมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหม่มเคยไหว้พระแหม่มเคยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหม่มอย่าไปโทษเขาอย่าไปบอกว่าทำไมเขาไม่ปกป้องเราแหม่มต้องเชื่อลูกพระพุทธศาสนายังอยู่ในใจพวกเราเสมอพี่เชื่อว่าท่านก็ยังปกป้องเราแต่ขอให้เราเนี่ย มีศรัทธากับความดีกับสิ่งที่แหม่มเคยทำเนี่ยขอให้มันกลับมาอีกครั้งอย่าโทษอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยนับถือเพราะมันไม่ใช่ความผิดของเขามันไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น
อืม เนาะ
แต่เราต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ได้อิ่มเชื่อว่าถ้าเขามีโอกาสที่จะช่วยเขาช่วยแน่ๆเขาไม่เคยทิ้งลูกหลานคนไหนเขาไม่เคยทิ้งใคร
อืม
แต่ถ้าเราทิ้งเขา เขาจะช่วยเราได้ยังไงแมม
ถามคุณอิ่มนิดนึงนะคะถ้าเราไม่อยากเห็นแบบนี้เราสามารถจะทำยังไงได้คะ
แหม่มต้องไปที่ที่มีพระประธานอายุอย่างน้อย100 ปีเป็นต้นไป เดินไปมองตาท่านอธิษฐานตั้งจิตว่าข้าพเจ้าไม่ขอเห็นดวงวิญญาณใดๆหรือสัมผัสได้อีกแล้ว และแหม่มจะแลกอะไรกับเขาแหม่มก็แลกไปพี่สาวอิ๋มแลกโดยการไม่กินเนื้อหมูเนื้อวัว
อืม
สัตว์ใหญ่แต่เขาจะกินอาหารทะเลนะคะ
อ่า
อืม
ตลอดชีวิตแหม่มก็ลองดูว่าอะไรที่แหม่มพอจะแลกกับเขาได้
ถวายให้ท่านได้อย่างนี้
ใช่เพราะสิ่งที่จะแลกได้มันต้องเป็นความดีเท่านั้น
อืม
อังคารคลุมโปง